ไม่น่าจะผ่านขึ้นมาได้ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ EP นี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปกางเต็นท์ที่บ้านร่องกล้านะคะ เราไปดูกันนะคะว่าบ้านร่องกล้าหน้าฝนเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในอุทยานแล้วเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆEP นี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปกางเต็นท์ที่ไร่สายหมอกเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศบ้านร่องกล้าตอนหน้าฝนนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงหมู่บ้านร่องกล้าแล้วนะคะ เราจะพาไปชมบรรยากาศ หน้าฝนของบ้านร่องกล้ากันนะคะ นี่ ช่วงดอกซากุระบานตรงนี้นะคะ ตรงสะพานนะคะ เป็นสีชมพูหมดเลยนะคะ นี่ตรงจุดนี้เพื่อนๆเห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะก็กางเต็นท์ได้นะ นี่ ปึ๊บปึ๊บไป เดี๋ยวเราจะแวะร้านค้าตรงนี้กันแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะซื้อของเข้าไปกันก่อน สำหรับใครที่อยากจะมากางเต็นท์หน้าฝนที่บ้านร่องกล้านะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องของกินนะคะเพื่อนๆ ที่นี่มีอาหารตามสั่งมีก๋วยเตี๋ยวนะคะ มีร้านค้านะคะ เปิดให้บริการอยู่นะคะ เพื่อนๆคะมาหน้าฝนนะคะ ถนนก็จะเข้าลำบากนิดนึงนะคะ เราเจอ อุปสรรคอีกแล้วนะคะ ถนนนะคะ อุปสรรคของเราก็คือถนนนะคะ สภาพถนนนะคะ เพื่อนๆใครที่จะมานะคะ ก็ ลองประเมินกันดูดีๆนะคะ รถที่มานะคะ แนะนำเป็นรถยกสูงเลยนะคะ เพื่อนๆคะ และตอนนี้เราก็ถึงที่ไร่สายหมอกแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวยังไงขอตัวกางเต็นท์ก่อนนะคะ กางเต็นท์เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ จะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศกันอีกทีนึงนะคะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้รีบกางเต็นท์นะคะ เพราะว่าช่วงกลางวันที่มาถึงนะคะ ฝนตกนะคะ ลงเม็ดนิดนึงค่ะ เราก็เลยรีบกางเต็นท์กันให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดูบรรยากาศตอนเย็นๆของไร่สายหมอกนะคะ อัปเดตบ้านพักของบ้านไร่สายหมอกนะคะ เพื่อนๆตอนนี้นะคะที่ไร่กำลังสร้างบ้านเพิ่มอีก3หลังนะคะ สมมุติว่าหนาวนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนอยากมาชมซากุระบานที่นี่นะคะ ก็ ทัก inbox ที่ไร่สายหมอกได้เลยนะคะ จองที่พักกันได้เลยค่ะ CRV Gen 1 นะคะ หลังจากที่เราไปยกเครื่องมานะคะ รอบนี้ไม่งอแงเลยนะคะ พี่ๆที่ไร่กับครอบครัวนะคะกำลังช่วยกันสร้างแปลงดอกไม้แล้วก็ตกแต่งสถานที่เพื่อต้อนรับหนาวนี้นะคะ เดี๋ยวมื้อเย็นนะคะ เราจะหุงข้าวแล้วก็ทำกับข้าวนะคะ เมนูของวันนี้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เราจะทำผัดกะเพราแล้วก็ผัดผักนะคะ
ค่ะ แล้วก็ไข่เจียว แล้วแต่ว่าจะเอาอะไร
กับข้าวของเราเสร็จแล้วนะคะ วันนี้มีกะเพราหมูนะคะ แล้วก็มีผัดผักนะคะ แล้วก็มี ปลาทอดนะคะ ตัวนี้เป็นปลาที่เหลือจากวันที่เรากินตอนที่เราเดินทางมานะคะ แล้วก็ข้าวสวยหุงร้อนๆค่ะ โอเค ยังไงก็ขอตัวก่อนนะคะ กินข้าวไปชมบรรยากาศไปค่ะ
ลองชิม
มันถึงอ้วนเพราะว่า เห็นป่ะ
กะเพราแม่งจัดมากกะเพราบ้าน
ปกติ ปกติจืดมากอ้วนกะเพราอ่ะ
อืม
เพื่อนๆคะ ตอนนี้ก็ประมาณ สองทุ่มครึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้านอนกันแล้วนะคะ อุณหภูมิตอนนี้นะคะอยู่ที่ 19 องศาค่ะ หนาวมากๆเลยค่ะ ใส่เสื้อ 3 ตัวเลยนะคะ วันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะ เพื่อนๆรอติดตามนะคะ จะพาเพื่อนๆไปขึ้นไปที่ภูลมโลนะคะ เราจะไปลุ้นกันว่าตรงนู้นเราจะเห็นทะเลหมอกหรือเปล่านะคะ ยังไงเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ Good morning ค่ะเพื่อนๆเช้าแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ ตีห้าครึ่งแล้วนะคะ อุณหภูมิเช้านี้นะคะอยู่ที่ 17 องศานะคะ หนาวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเช้านี้นะคะ เราจะรีบทำกาแฟกินนะคะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะ เราจะขึ้นไปที่ภูลมโลนะคะเพื่อนๆ ถ้าขึ้นไปได้ก็จะขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าขึ้นไปไม่ได้เราก็จะไม่ฝืนนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปที่ภูลมโลกันนะคะ เดี๋ยวออกเดินทางกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเส้นทางที่ไปที่ภูลมโลแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นเส้นทางที่ไปภูลมโลนะคะ ถ้าช่วงหน้าหนาวที่ช่วงดอกซากุระบานพญาเสือโคร่งบานนะคะ เราก็จะขึ้นรถเจ้าหน้าที่นะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะพาเราขับรถมาข้างในนี้นะคะ ให้เพื่อนๆดูวิวฝั่งด้านนู้นนะคะ ดูสิคะ หมอกกำลังไหลมาเลยนะคะ แล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ ช่วงนี้ป่าจะเขียวมากเป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าเป็นฤดูฝนนะคะ สภาพถนนที่เราจะขึ้นไปนะคะ เพื่อนๆ พี่เขาบอกว่าถ้าเราผ่านตรงเนินนี้ไปได้ เราก็ขึ้นไปถึงภูลมโลได้ค่ะ แต่ว่ารถเราไม่น่าจะผ่านขึ้นไปได้นะคะ เสี่ยงที่จะติดนะคะ เดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะ ไม่ได้ขึ้นไปบนภูลมโลไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะขึ้นไปหลังวัดแทนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศหมู่บ้านด้านบนนะคะ สรุปเราไปต่อไม่ได้นะคะ เพราะว่าติดเนินตรงนู้นค่ะ ไปก็เสี่ยงที่จะติดนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆมาชมบรรยากาศตรงนี้แทนนะคะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราก็ ถึงวัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วก็เดินไปที่หลังวัดนะคะ เพื่อไปชมวิวของหมู่บ้านนะคะ ค่ะนี่แวะมาหาจือๆนะคะ ตัวใหญ่มากกี่โลเนี่ย50ได้ละมั้ง
ปิ้งใจแน่ camping ใจแน่ camping ใจแน่
โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเดินไปที่หลังวัดนะคะใช้เส้นทางนี้นะคะ อีกนิดนึงค่ะเราก็จะถึงหลังวัดแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆเป็นต้นนางพญาเสือโคร่งนะคะถ้าเทียบกับเมื่อตอนต้นปีนะคะตอนนี้ก็คือต้นโตขึ้นมากแล้วนะคะ เพื่อนๆคะตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะจุดที่เรายืนอยู่นะคะก็คือหลังวัดป่าบ้านร่องกล้านะคะเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศของหมู่บ้านร่องกล้าหน้าฝนนะคะ นี่เราก็กลับมาถึงที่เต็นท์เรานะคะเดี๋ยวจะไปเก็บถั่วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาทำผัดถั่วใส่กับหมูที่เหลือเมื่อวานนะคะ เก็บเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็เก็บไปแค่พอทำกินนะไม่ได้เอาไปเยอะนะคะก็ประมาณกำมือนึงนะคะ เมนูแรกนะคะไข่เจียวแหนมนะคะ เสร็จแล้วนะคะกับข้าววันนี้ของเรานะคะก็คือไข่เจียวนะคะไข่เจียวแหนมนะคะแล้วก็นี่เลยค่ะ ผัดถั่วญี่ปุ่นนะคะใส่หมูนะคะแล้วก็อันนี้เป็นอาหารที่เหลือจากเมื่อคืนนะคะผัดกะเพราเดี๋ยวยังไงขอตัวทานข้าวก่อนนะคะตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วนะคะ เพื่อนๆคะดูบรรยากาศที่เรากินข้าวนะคะฝั่งนู้นนะคะหมอกกำลังไหลมาเลยนะคะแล้วก็ฝนตกปล่อยๆนะคะตอนนี้บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆคะตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มทยอยเก็บของแล้วนะคะ คะสำหรับบ้านร่องกล้าที่ไร่สายหมอกนะคะไม่ได้มีดีแค่หน้าหนาวอย่างเดียวนะคะหน้าฝนก็บรรยากาศดีไม่แพ้กันเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวย